โมนะ นะโมพุทธายะสิ่งดีๆทั้งหลายในโลกหล้า จงหลั่งไหลสู่วัดดานพระอินทร์และจงหลั่งไหลหาทุกท่านทุกคน ขอญาณบารมีจงบังเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนในที่นี้ ให้รุ่งเรืองร่ำรวยณบัดนี้ยะถาพุทโมนะ นะทรงฟ้าโมสุขีพุทธทรงสิงหาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินะกาโลกุโตสันโตสิโรมะเคโมกาโลโกนาคมโนนานาจิเตพุทธกาโลกัสสโปพุทโธจัตเวเนเตภากาโลสีสักยพีโคตโมยะกเนยะกาโลอริยเมตโยชิวหาติเตปัญจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเมสวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพโตโหอนุโทติปิโสภควานะมามิหัง
สารัชชังสาเสนังสาพันธุงนารินทัง ปริตานุภาโว สาธารคตุ เต ภาริตวานเมตังสเมตาพระทันตา อาวิคินตจิตตาปริตังพนัน ตุ สาธุ สักเค กา เม จารูเป คิริสิ คาลตเต จันตริเค วิมา เน ทีเปลัตเท จะคาเมตรุวนาคาหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเท วาชลาทา ravisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
สาธุการกอง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญทวยเทพเทวาทุกเหล่าชั้น ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ขออัญเชิญองค์ปู่ใหญ่ ปู่ชัยแก้ว ปู่ฤาษีสุกะ ปู่เอราวัณ ญาณบารมีพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ปู่ศรีสัตตนาคา แม่ย่ารัตนาวดี ปู่เพชรภัททา แม่ย่าอัญจรินเทวี พร้อมทั้งเหล่านาคานาคีพญาติกราช แม่ย่าบัวทอง องค์ปู่ทองคำ องค์ปู่ธรรมฤทธิ์นาค องค์ปู่ชีวายะนาค พญาเต่าสุวรรณจุลจิต แม่ย่าเต่าเกตุราง พระพิฆเนศวรเจ้า พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิม เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ณ สถานที่วัดดานพระอินทร์แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญเข้าสู่มณฑลพิชัย สู่มณฑลพิธีชัย มาเสริมมาเติม มารับรู้มารับทราบ มาประทานพรให้กับท่านพระอาจารย์ และมาประทานพรให้กับทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้ ให้เจริญไปด้วยเงินและงาน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu sakko devindo ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวสักกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้า จอมโลกโลกาพร้อมเทพยดาเจ้าถ้วนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึง 16 ห้อง ช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏิจักรวาล เมื่อได้สดับสารตามทิพยโสต ขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการ ขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธี ข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญท้าวพิฆเนศวร พระวิษณุกรรมเพชรฉลูกันปัญญาสดและไกรสร ข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกัน สัพพยันตรายอย่าได้มาก้ำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยว่า วันนี้วัดดานพระอินทร์ โดยท่านพระอธิการพล อธิปัญโญ เจ้าอาวาสวัดดานพระอินทร์ พร้อมทั้งสาธุชนพุทธบริษัท และศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้กระทำการอันเป็นมหามงคลฤกษ์ มหามงคลชัย ได้ทำพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเหล่าทวยเทพเทวาทุกๆ พระองค์ เพื่อในการเฉลิมฉลององค์อมรินทร์ทรงช้างเอราวัณ และในงานบุญผะเหวดประจำปีในครั้งนี้ จึงร่วมใจกันจัดสิ่งของสารพันนานา เพื่อบูชาและสังเวยตั้งตามเฉลยวัฒนะน้อม สุคนธ์กลเครื่องหอมประพรมให้ ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษ ขอให้เสด็จขึ้นประทับยังมณฑลพิธี สมดังเจตนามโนสารบวงสรวงเทวสักการะสังเวยโภชนาหาร ทั้งคาวหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดี ขออัญเชิญเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศี โปรยข้าวตอกดอกไม้ให้สถานที่วัดดานพระอินทร์แห่งนี้ เป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรนิลจินดา เกิดโชคลาภให้เป็นสิริมงคลมากล้นด้วยบารมี เกิดความสมบูรณ์พูนสุข เกิดความสมบูรณ์พูนผล ขอเทพยดาทุกพระองค์ ขอจงประทานพรและคุ้มครองให้ตลอดกาล บรมครูปี่พาทย์ทำเพลง โปรยข้าวตอกดอกไม้ กราบอาราธนาพระอาจารย์พล โปรยข้าวตอกดอกไม้ ให้สถานที่วัดดานพระอินทร์แห่งนี้ ให้เกิดโชค เกิดลาภ เกิดบารมี เกิดความสำเร็จ ดังข้าพเจ้าจะอ่านโองการอัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลาย พระนารายณ์